Target terminated.
สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์นะฮะอยู่กับผมคิมุจังกับภารกิจ supporter แรกประจำเดือนเมษายนนะครับ วันนี้เราก็จะพามาดูนะฮะกลุ่มกางเขนศักดิ์สิทธิ์ซึ่งตอนนี้ได้มีการ awake ครบแล้วนะฮะแต่ผมยังทำไม่ครบนะฮะเมานะฮะก็มาดูกันแล้วกันนะฮะมีทั้งหมด 5 ตัวนะครับ วันนี้เราจะพามาดูหลักๆ 2 ตัวนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยก็แน่นอนนะมีเซอินนะฮะ awake เข้ามานะครับเป็นเจ้าแม่มังกรนะครับ
Target terminated.
ก็สำหรับ skill awake ของเซอินเนี่ยก็เรียกว่าโหดพอสมควรเลยนะครับ ก็สำหรับ skill ปกติติดตัวเนี่ยก็จะเป็น อัตราคีที่สูงมากนะครับ แล้วก็ต้านทานเวท4 turn ด้วยนะครับ skill ล่างเนี่ยซึ่งมี skill เดียวนั่นแหละนะครับ ก็คือโจมตี 300%นะครับ แล้วก็มีโอกาสติด 500% 1 เป้านะครับ ซึ่งมันคีเสมออยู่แล้วทำให้เราใส่ของง่ายทีเดียวนะฮะ แล้วก็ skill passive awake นะครับ ก็ดูพลังปีศาจนะฮะ แล้วก็ต่อสู้นาน4 turn ก็คือการแปลงร่างนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะมีผลในโหมดมังกรเท่านั้นนะฮะทำให้ตีแรงขึ้นนะครับ แล้วก็อัตราความเสียหายที่เกิดขึ้นจาก critical เนี่ย damage จะเพิ่มขึ้น 200%นะครับ ก็เรียกว่าเป็นตัวตีมังกรที่โหดคิงๆนะฮะ มีไว้ save เวลาแน่นอนจากตีมังกร10 กว่านาทีนะฮะ ก็น่าจะเป็นประมาณแค่ประมาณ ไม่กี่นาทีเท่านั้นเองนะครับ 3-4 นาทีนะครับ ถ้าจัดดีๆนะ แล้ว ก็เอสปาด้านะครับ
Do you seek salvation?
วันนี้ที่เราจะมาเจาะลึกกันนะครับ ก็สำหรับเอสปาด้าเนี่ยก็จะมีที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะเป็น การเวท 55% นะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็เมื่อตีบอสปีศาจวัวนะครับ ก็จะเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีจุดอ่อนของอัศวินในทีมก็คือ damage จุดอ่อนเพิ่มขึ้น 30% ซึ่งปกติเนี่ย option นี้เนี่ยจะมีเฉพาะ gem จักรพรรดิเท่านั้นนะฮะซึ่งผมมีใส่จูฟี่อยู่นะครับ เรียกว่าแรงแรงพอสมควรเลยนะครับ ดังนั้นใช้จริงแรงแน่นอนนะครับ แล้วก็ skill ล่างเนี่ยก็คือ 600% 1 เป้าทะลุ def นะครับทำให้มันแรงมากแล้วทำให้เป้าหมายติดสถานะ death ดังนั้นเนี่ยบอสบางตัวเนี่ยที่มันรับสถานะ death ได้นะครับ แต่มันป้องกันเนี่ยก็จะกลายเป็น damage แทนนะครับ แล้วก็ skill บนเนี่ยก็คือ 120% ของพลังโจมตีเวทให้ศัตรูทั้งหมดทะลุ buff นะครับ ก็ใช้หลักๆ น่าจะเป็น skill ล่าง แล้วก็ skill บนในการเคลียร์ลูกบอสวัวนั่นเองนะครับ เพราะมันดีไซน์มาให้ตีบอสวัวนะครับ แล้วก็ skill awake นะครับ ก็โจมตี 1,000% 1 เป้านะครับ แล้วก็เมื่อตีบอสวัวเนี่ยลดความเสียหายของเป้าหมาย 80% แล้วพลังป้องกัน 80% 4 turn นะครับ และทำให้เป้าหมายเนี่ยรับความเสียหายเพิ่มขึ้น 80% นะฮะก็เรียกว่าครบเครื่องเลยนะครับ มีไว้ตีบอสวัวดีแน่นอนนะครับ วันนี้ก็จะโฟกัสกัน 2 ตัวส่วน ซีกลูลี่และเนียเนี่ยเดี๋ยวเราจะมากับภารกิจครั้งหน้าแล้วกันนะครับ ก็สำหรับของที่ใส่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันแต่ละตัวควรจะใส่ของอะไรบ้างนะครับ อย่างกรณีของเซอินเนี่ยแน่นอนฮะเมื่อมันติดคีเสมอเนี่ยการติดคีเพิ่ม
Target terminated.
damage 50% การติดจุดอ่อนเพิ่ม damage 30% นะฮะดังนั้นเราทำให้ติดจุดอ่อนค่อนข้างแน่ดีกว่านะครับก็ใส่จุดอ่อนเข้าไปนะครับ2อันนี้ก็ 60% นะครับเกาะแน่นอนนะเป็นเคาน์เตอร์1เคาน์เตอร์2นะครับเพื่อนเคาน์เตอร์เยอะสุดในทีมนะครับออกเคาน์เตอร์ได้บ่อยๆนั่นเองครับ ประดับก็เป็น cri damage นะครับจะได้ damage cri แรงๆนะเพราะมันติด cri อยู่แล้วนะครับมังกรไม่มีกัน cri นะครับไม่มีบล็อกนะฮะดังนั้นติด cri แน่นอนนะครับแล้วก็โจมตีจุดอ่อนนะครับแล้วก็เพิ่ม cri damage อีกแล้วก็ดูดเลือดนะครับซึ่งจุดอ่อนรวมๆตอนนี้80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็รวม passive player ก็น่าจะ100พอดีนะครับแล้วก็สำหรับดูดเลือดเนี่ยใส่ไปบ้างนะครับเพื่อที่ว่าเวลาที่ออกไปเคาน์เตอร์จะได้ดูดเลือดบ้างเพราะว่าต่อให้เป็นการเวทมังกรในช่วงแรกแต่ว่ามันก็โดนไฟเผาได้อยู่ดีนะฮะทำให้เลือดมันต้องลดพอสมควรนะฮะเราต้องใส่ดูดเลือดเหมือนกันนะครับส่วน cri damage ก็ตายตัวนะฮะยังไงก็ต้องใส่นะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับเซอินนะฮะหรือใครจะซาดิสเนี่ยก็ เอาดูดเลือดออกนะครับแล้วก็ใส่เป็น damage นะครับเขาเรียกว่าอัดจัดหนักนะครับแล้วก็ไปเจาะประดับเนี่ยเป็น cri damage แล้วก็ดูดเลือดเอานะครับเอาดูดเลือดยัดไปใส่ตรงนี้แทนนะครับ
Target terminated.
แล้วก็สำหรับเอสปาด้าเนี่ยพาไปดูก่อนใส่ของอะไรดีของผม ยังไม่ได้แก้นะครับ
Rest in peace.
เอสปาด้าเนี่ยมันไม่มีค่าการันตี cri นะครับ ตอนนี้ผมใส่เป็น2ไวนะฮะไว้ดึง turn ซึ่งจริงๆถ้าเราจะใส่เป็นเขาเรียกว่า cri อันนึงไวอันนึงหรือจะเป็น cri จุดอ่อนก็ได้นะครับแล้วก็ gem เนี่ยก็โมเอาใส่ดูเลือดสัก1เม็ดนะฮะแนะนำอย่าใส่บล็อกเด็ดขาดเพราะว่าเอสปาด้ามีบล็อกเสมอใช่ไหมนะฮะ Awake เนี่ยมันมีบล็อกหรือเปล่าวะนะฮะแต่ก็ไม่คุ้มที่จะใส่อยู่ดีนะครับไม่คุ้มที่จะใส่อยู่ดีนะครับใส่เป็น damage แรงๆไปเลยเพราะว่า Awake มา
Rest in peace.
skill มันจะแรงนะครับกรอนี่จะเป็นเลือดเป็น1เลือด1เคาน์เตอร์แบบผมก็ได้ติดเคาน์เตอร์ไปเล็กๆหรือว่าจะเล่นเป็น2เลือดไปเลยก็ได้นะครับ ประดับเนี่ยน่าจะเป็น cri damage นะครับหรือดูดเลือดนะครับโดยประมาณนะก็ของก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะถ้าใครที่แบบจะโม เอสปาด้าแบบเต็มๆนะครับเดี๋ยวพาไปดูประสิทธิภาพของเซอินแล้วกันนะฮะวันนี้ทำมาแล้วนะครับก็เจ๊เป็นเจ้าแม่มังกรนะฮะก็ต้องตบมังกรนะฮะมีมังกรให้ตีไหมนี่เลยตีมังกรเวล99นะครับ ก็ passive ที่ใช้นะครับใช้ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการตีมังกรของผมนะครับ แล้วก็เนี่ยองค์ประกอบอย่างนี้เลยนะครับจะเปลี่ยนรีจิ้งก็ได้ถ้าเอารีจิ้งกับซีออกนะครับเอาซีออกใส่คารอนก็ได้มาฮิวนะครับเพื่อที่ปล่อย auto นะแล้วก็สำหรับรีจิ้งเนี่ยเราก็ใส่เอสปาด้าเข้ามาให้มันถึกขึ้นนะฮะ ไปดูกันเลยนะฮะถ้าเล่นแบบนี้ก็คือใช้รีจิ้งลด cooldown นะฮะต้องทำรีจิ้งให้เคาน์เตอร์เยอะกว่าเซอินนะครับ สัก 1% ก็ได้นะ เวลาโดนท่าหมู่นะครับตัวที่ออกจะได้กลายเป็นรีจิ้งนะครับ ในการเคาน์เตอร์นะฮะ ยัดเข้าไปฮะ บอกเลยว่าเจ๊เกิดมายัดนะฮะ มังกรกระโดดมาฮะตาม สิวๆฮะหลีจิ้งเคาน์เตอร์ครับลด cooldown ไปนะฮะ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละนะฮะ น่าประมาณ 4-5 นาทีนะครับตามปกติที่ตีนะ เร็วสุด3 นาทีกว่านะครับ อยู่ที่จังหวะการลด cooldown แล้ว skill มาพอดีหรือเปล่า ยัดเข้าไป ติดนะติด 500% ได้ลดอีกครับ โอ้ท่ามาพอดีฮะยัดต่อเลยฮะ ไม่รีรออันนี้ไม่ติดฮะ เพราะว่า skill เนี่ยมันจะมีแบบติดกับไม่ติดนะฮะ300หรือ500นะฮะ พอ awake เนี่ยที่ damage จะแรงขึ้นอีกนะครับ โอ้โหดู เอาเรื่องเอาเรื่อง ติด 500% แล้ว crit damage ยังเพิ่มนะฮะ เพิ่ม 1,000% ของพลังโจมตีนะครับ เป็นร่างปีศาจนั่นเองครับ โอเคมาพอดีจัดไป เงา จริงๆรีวิวซีก็ได้นะแต่ว่าไว้คลิปหน้าแล้วกันนะฮะ คลิปนี้ขอเป็นเซอินแน่นๆแล้วนะฮะ แบบซีเนี่ยก็คงจะต้องเป็นโหมดปราสาทบ้างอะไรบ้างนะครับ ความสามารถจะไปเด่นอยู่ที่ปราสาทนะครับแล้วก็เสริมในการตีบอล เรียบร้อยฮะท่า 1,000% ของซีฮะเอาไปดูเป็นออเดิร์ฟ แป๊บ ยัดเข้าไปครับเป็น damage ช่วยเซอินนะฮะ ซีกดูเบาไปเลยนะ เพราะว่าเซอินแกสับแรงจริง แรงจริงไรจริงนะ ลด cooldown ไปอีกแต่ว่าถ้ามันมาแล้วฮะไม่ต้องลดก็ได้ นี่ตีแบบวัยรุ่นนะไม่ต้องฮิวนะไม่ต้องฮิวไม่ต้องการเวท ฟัดฟัดเข้าไป มีอะไรใส่ไปนะท่านผู้ชม โอ้อย่างนี้ได้เคาน์เตอร์แน่นอนหรือเปล่า โอเคเคาน์เตอร์ไปฮะ เรียบร้อยออกต่อเลยฮะ โวยวายโวยวายโวยวาย คิดกราด ดังกว่านี้ก็ต้องแจมแล้วนะฮะ โอเคนะตีเนี่ย turn มังกรเพิ่งจะ turn เดียวนะ turn เรา2 turn กระโดดมาอีกทีครับสับอีกทีน่าจะเรียบร้อยแล้วฮะ พาเข้าไปฮะ เอื้อ มาป้าปูยังอยู่ ยังอยู่อันนี้ไม่ตายมั้งค่ะนิดนึงต้องท่าบนนะ ทรมานจิตใจ ไม่ตีแบบมันๆนะฮะเสียวๆนะครับอยาก save ใส่คารอนใส่เอสปาด้าไป นะครับ เดี๋ยวผมลองอีกทีมให้แล้วกันนะฮะถ้ามีมังกรให้ตี เรียบร้อยฮะสับหัวขาดดั้งหักไปทำมาใหม่ เดี๋ยวผมเซตอีกแบบให้แล้วกันนะครับสำหรับไกด์ทีมมังกรนะครับ โอ้แต่เลือดไม่เต็มนะฮะ เป็นเอสปาด้านะครับของผมยังไม่ awake นะ ถ้า awake ก็จะดีกว่านี้นะครับแล้วก็อย่าลืมถ้าคุณเอาซีกออกคุณต้องใส่คารอนนะ ไม่งั้นไม่มีการ stun นี่ งานงอกนะฮะบอกเลยนะครับ โอ้โหเขาตีกัน ชาวเกาะก็มีครับเลือดไม่เต็มนะพอดีเหลือตัวเดียวนะครับ จัดหน่อยแล้วกันนะครับ อันนี้จะไม่มีตัวลด cooldown นะครับแต่ว่าเล่นแล้วแบบ รู้สึก safe นะฮะ ปลอดภัยไร้กังวล จะโดนเบาลงด้วยครับเพราะเอสปาด้าลดเวทนะครับลด damage เวทจากมังกรนั่นเอง แล้วก็ถ้าเกิดผิดพลาดจริงๆตัวใครบางจริงก็ใส่ฮิวได้นะครับ แต่ว่าเซอินก็จะได้ออกน้อยออกช้าขึ้นนะฮะไม่ได้ออกน้อยลงออกช้าขึ้น เพราะว่าไปวนท่าอื่นก่อนนะฮะ อย่างลีจิ้งเนี่ยปั๊บปั๊บปั๊บลด10วิ10วิ10วินะฮะแป๊บเดียวนะฮะ สับรัวๆ
Cease to exist. Meet your
ถ้าเอสปาด้า awake นะฮะเราก็จะมีท่าที่รุนแรงเป็นท่าล่างของเอสปาด้านะฮะท่าบนจะกลายเป็นท่าหมู่นะครับ ก็จะมีท่าล่างมาคอยช่วยเป็น damage เสริมเหมือนซีกอะอย่าง ผมใส่ซีกเนี่ยผมก็จะใส่เซอินเป็นหลักแล้วก็เป็นซีกเป็น damage รองใช่ไหม อย่างอันเนี้ยท่าล่างมันจะกลายเป็น 600% นะครับถ้าเกิดเป็นกรณีของการที่เรา awake แล้วนะฮะก็จะแรงขึ้นเลยแหละ แล้วก็โดนเบาลงด้วยนะครับเพราะกันเวทเป็น 55% นั่นเอง อย่างนี้ยังไม่ awake เดลโลน่าจะแรงกว่า นะครับ ตีเรียกตีแบบหวานเย็นนะฮะ โดนเบาเนี่ยยังไม่ต้องฮิวเลยนะ มันโดนเบาลงนะใส่เอสปาด้ามาช่วยนะ เหมาะสำหรับคนที่แบบของยังไม่แน่นมากอะไรเงี้ยจัดแบบนี้ก็ได้นะครับ ได้ไม่ต้องตึงมากเลยถ้าจัดแบบหลีจิ้งซีกับอย่างตึง นะฮะต้องจบไวนะฮะไม่งั้นไฟเผาตายนะฮะ อยู่ซะหน่อยไปเดี๋ยวหาว่าเอามาไม่ใช้จริงไม่ต้องฮิวก็ได้นะ ไหวเลย รู้สึกดี เหมือนเขาตีเราไม่เข้า อย่าลืมนะถ้า awake เอสปาด้าอย่าไปกด skill บนนะมันเป็น skill หมู่นะครับมันจะเบา อันนี้ผมยังไม่ awake นะกดได้2 skill เลย ตัวอื่นดูตีเบาเบาเนอะ แต่อินมันสับแรงเกินเลยฮะ เรียกว่าเป็น ราชินีมังกร
Cease to exist. Meet
ดูตัวอื่นเนี่ยโหรวมๆประมาณ10,000 กานะเต็มที่มันยืนหน้าไงมันก็เบาอยู่แล้ว แต่เซอินเนี่ยโอ้แค่ส่วนก็30,000แล้ว เอากี่แสน บอกเลยคืนนี้อยากได้กี่แสน โอเคนะครับก็จบไปนะฮะสำหรับเซอินนะฮะราชินีผู้พิชิตมังกรนะครับแล้วก็เอสปาด้านะครับก็รอติดตามภารกิจ supporter part หน้าแล้วกันนะฮะว่าเนี่ยแล้วก็ลูลี่แล้วก็รวมถึงซีกเนี่ยจะเหมาะกับการใช้งานโหมดไหนบ้างนะครับเราจะมารีวิวให้ฟังแล้วกันนะฮะเราวันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะวันนี้ลาไปก่อนครับผมแล้วก็อย่าลืมไปติดตามเพจ Seven Knights Thailand Official นะครับก็ตอนนี้มีเนื้อเรื่อง ภาคใหม่แล้วนะครับมีเนื้อเรื่องต่อส่วนใหม่แล้วนะฮะก็อย่าลืมไปดูกันละกันเป็นเรื่องของกางเขนศักดิ์สิทธิ์เนี่ยแหละนะครับใครสนใจเรื่องเนื้อเรื่องก็ตามลิงก์ที่ให้ไว้เลยนะครับเจอกัน part หน้าครับผมสวัสดีครับ